ครับผมตอนนี้ก็หลงทางนิดนึงนะครับผมก่อนจะไปสอนก็ มาตามตำแหน่ง GPS นะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านออกมารับนะครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับย้อนหลังปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม รับงานเรื่อยๆอยู่นะครับตอนนี้กำลังตามผู้เรียนไปเพราะว่ามาไม่ถูก นะครับเกือบถูกแล้วนะครับแต่ว่าพื้นที่ในหมู่บ้านมันไม่ขึ้นใน GPS นะครับ ไม่ขึ้นในแผนที่นะครับ ก็บ้านใหญ่อยู่แต่ว่า
Google ไม่มีชื่อหมู่บ้านตรงนี้นะครับ มีแต่ชื่อเป็นโรงเรียนเป็นอะไรนี่นะครับ ก็ถือว่ามาได้อยู่ครับ แต่ว่ายังไม่ถึงดีนะครับ
ตอนนี้เขาเริ่มเลี้ยวแล้วนะครับ เขาเริ่มเลี้ยวเข้าไปในซอยแล้ว มันก็จะบ่งบอกถึงว่าที่บ้านนะครับ จะขับง่ายขับยากก็อยู่ที่บ้าน อยู่ที่พื้นแปลนบ้านว่า แคบไม่แคบนะครับ เพราะแต่ละหลังแต่ละอะไรออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ ที่เข้าหมู่บ้านมาก็จะค่อนข้างใช้ได้อยู่ครับ ว่าแต่ว่าเราจะจอดตรงไหนได้ ชี้บอกนะครับว่าให้เราไปจอด เนี่ยบ้านผู้เรียนนะครับ
เราก็จะหาที่จอดรถกันก่อน
รถจอดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมกันนะครับว่าผู้เรียนจะเป็นยังไงบ้างนะครับออกรถมาใหม่ๆครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสอนนะครับทักษะ คือคุยกันแล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมไปที่บ้านของผู้เรียนมาแล้วนะครับ ก็คุยกันแล้วว่าขับเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูเป็นพื้นฐานเลยว่าเขาคิดเองได้เท่าไหร่ นะครับการใช้พวงมาลัยเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆทะเลอะทะล่าขึ้นถนนใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คือต้องผ่านจากการประเมินของผมก่อนนะครับผมถึงจะพาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ หลักการคือให้ดูไปพร้อมกันว่าเขาใช้จังหวะการถอยการยกคลัตช์ได้เท่าไหร่เป็นไหมอะไรยังไงนะครับอยากให้เห็นพร้อมกันทั่วประเทศ ถ้าผ่านจากตรงนี้ไปได้นะครับทักษะที่ผมสอนให้มันก็คือเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไปสอบใบขับขี่ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะ จากการที่เห็นคือตอนแรกๆนะครับ มีการเล่นพวงมาลัยค่อนข้างเยอะแต่พอเข้ามาใกล้จุดก็จะมีการค่อยๆคิดถือว่าทำได้ดีนะครับ คือบางคนยกคลัตช์เยอะรถก็กระโดดนะครับแล้วก็วิ่งเร็วก็เลยทำให้มีปัญหาว่าถอยไม่ได้อันนี้ก็ไปเล่นพวงมาลัยนะครับเล่นเยอะไปแต่ก็ยังได้อยู่นะครับดูภาพดูไปเรื่อยๆจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนะครับสังเกตดูมุมตูดรถทั้งสองข้างนะครับ มันจะมีมุมที่แคบแล้วก็มุมที่กว้างอยู่ ตอนนี้ขวามือเรานะครับขวามือคนขับจะแคบขวานะครับสังเกตที่ด้านซ้ายจะกว้างนะครับ มีการหมุนมีการแก้นะครับ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้นะครับไม่ใช้ได้เลยนะครับตอนนี้กำลังตั้งพวงมาลัยตรงถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เหมือนเดิมนะหยุดที่เดิม อันนี้เป็นภาพรวมนะครับผมอยากให้ดูไปก่อนพอหลังจากนี้ไปแล้วเราก็จะได้ทำอย่างอื่นนะครับก็คือดูพื้นฐานอย่างอื่นไปเรื่อยๆ ระยะความกว้างที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือเท่ากับที่สอบจริงนะครับ แล้วก็อาจจะเท่ากับช่องบ้านของเราเสาบ้านเราหรืออะไรอย่างนี้นะครับเวลาไปขับเราจะขับได้ คือพิกัดการหยุดเราก็บอกไปแล้วนะครับว่าให้เขาหยุดตรงไหนเขารู้หน้าที่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด็กอายุกว่าต่ำกว่า18ปีผู้ปกครอง ควรแนะนำนะครับ ตอนนี้ให้เดินหน้านะครับในที่แคบเสร็จแล้วก็พิกัดที่ผมตั้งนะครับ ก็คือประมาณ45องศาในจุดที่หยุดคือตรงกรวยสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แคบกว่านี้อีกนิดนึงเพื่อให้เขาฝึก นะครับทั้งแคบทั้งกว้าง นะครับไปในตัว เดี๋ยวดูโจทย์นี้นะครับว่าจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ไปให้ถึงนะครับไปให้ถึง ถามว่าจะถึงตอนไหนก็ เราใช้ วิจารณญาณนะครับ ถ้าคิดว่าโอเคเราก็หยุดได้เลยแล้วก็เข้าเกียร์ถอยได้เลยนะครับใช้ทักษะที่เราพอมีแล้วก็ โจทย์นี้จะยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับยังไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ ถือว่ายากสำหรับมือใหม่นะครับเพราะว่าตูดจะเอียงประมาณเกือบ45องศานะครับ พิกัดการหยุดรถจะเอียงสังเกตจะมองไม่เห็นนะครับ วิธีการทำยังไงถึงจะเข้าไปในช่องได้นะครับก็คือการใช้ทฤษฎีการหมุนพวงมาลัยนะครับดูนะครับถ้าเล่นพวงมาลัยเยอะนะครับตูดก็จะเอียงออกไปนะครับเห็นไหมครับตูดไปแล้วครับ ตูดไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาหยุดรถเพื่อพิจารณาและก็จะมีการแก้พวงมาลัยถูกต้องครับใช้พวงมาลัยได้ดีนะครับ เยี่ยมยอดมากดีมากเลยครับผมนี่เริ่มเห็นแล้วนะครับ ถ้าเห็นแล้วนะครับผู้ขับขี่ต้องมีการหยุดชะลอเพื่อดูก่อนนะครับแล้วก็แต่งพวงมาลัยในทางที่เรามองเห็นแล้วนะครับก็คือทางตรงความข้าม พยายามถอยต่อเด้อพยายามถอยต่อไม่ต้องเข้าเกียร์เดินหน้า เราจะได้รู้ว่า ทักษะประมาณไหน ตอนนี้ด้านซ้ายแคบถูกต้องปะ เราก็แก้ขวานะครับเพราะว่ามีระยะห่างอยู่ ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าให้ฝึกการแก้ไข ดูกระจกเด้ออย่าดูจอเด้อถ้าดูจอมากไปเราจะงง ฝั่งไหนกว้างให้หมุนพวงมาลัยไปทางนั้นเด้อ ฝั่งไหนกว้างแล้วมองเห็นทั้งหมดคือฝั่งที่เราจะไปนะ ตอนนี้เริ่มงงพวงมาลัยนะครับ เบาๆไว้นะเบาๆไว้เบาๆไว้ถ้ามันไม่ใช่ให้หยุดก่อน <laughs> เพราะว่าระยะยิ่งใกล้จะถึงยากมากยากวะ
ได้
ยากขึ้นมันวะนั่นแหละอยากให้งูไว้ นู่นฝั่งที่เรามองเห็นทั้งหมดอยู่ตรงนู้นนะพวงมาลัยยังไม่พอนะครับหมุนไป ทางนั้นอะทางซ้ายโอเคคือเมื่อกี้เรามีการงงเราก็เลยมีการคืนพวงมาลัยมันยิ่งขาดความมั่นใจ ทีหลังถ้าคิดจะหมุนไปทางไหนแล้วให้หมุนไปทางนั้นเลยเด้ออย่าไปสับสนหมุนกลับมาแล้วมันจะงง โอเคถอยได้เลยครับ ถ้าตูดไปทางที่เราคิดว่าแสดงว่าถูกเห็นไหมเราช้าๆไว้ ไปเรื่อยๆถ้ามันเริ่มมองเห็นทั้งสองฝั่งเราถึงจะเริ่มคืนพวงมาลัย ดูจากกระจกนะครับเด้อกล้องเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้น ถ้าเริ่มเห็นก็เริ่มคืนพวงมาลัยนะครับ แต่อย่าคืนเยอะเกินนะอย่าคืนเยอะเกิน คือฝั่งไหนที่ยังกว้างอยู่ให้หมุนไปทางกว้างกันแหละถูกต้องแล้วนะครับ ฝั่งไหนกว้างให้หมุนไปทางที่กว้างเด้อ อันนี้จะพูดแรงแรงนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ยินนะครับฝั่งไหนกว้างให้หมุนไปทางที่กว้างก่อนเด้อ ฝั่งไหนกว้างให้หมุนแก้ไปทางกว้างเด้อ สังเกตที่ตูดรถ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เริ่มแล้ว <laughs> เห็นชัดเจนแล้วว่าพะวงนะครับ เพราะว่าไปดูกล้องเยอะไปถูกไหม ไปดูแต่กล้องอย่างเดียวกล้องมันดูเป็นภาพรวมแต่มันไม่สามารถบอกเราได้ว่า ชัดเจนตรงไหนให้ดูกระจก มันกว้างที่ฝั่งซ้ายเราหมุนไปซ้ายนั่นนะเริ่มงงแล้ว โอเคหมุนไปทางซ้ายเลยครับ หมุนไปอีกหมุนไปอีกเพราะว่าเรางงเมื่อกี้นี่โอเคดีดี ถ้าดีแล้วให้คืนพวงมาลัยนะถ้าดีแล้วต้องคืน เยี่ยมยอด นี่ครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะท่านผู้ชมดูไว้ ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมไม่อยากผ่านไปนะครับเพราะว่าผมอยากให้เขาทำได้เองนะครับเขาทำได้ด้วยกันด้วยตัวเขาเองผมไม่หมุนพวงมาลัยช่วยนะครับ ถามว่าทำไมไม่หมุนล่ะเฮ้ยทำไมไม่สอนเขาล่ะเฮ้ย ผมบอกไว้หมดทุกอย่างแล้วนะครับแต่ผมอยากให้เห็นการกระทำ ว่าเขาได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อย่าไปดราม่านะครับไอ้คนเก่งชอบคอมเมนต์นั่นนี่นะครับ ให้ดูถึงว่าทำไมต้องสอนแบบนี้ ก็สอนแบบนี้แหละมือใหม่นะครับจะไปสอนแบบไหนล่ะ เขาต้องทำให้ได้ก่อน เดี๋ยวรอบนี้จะเพิ่มไฟไปอีกครับ รอบนี้เราจะเพิ่มการวนรอบศาลานะสักรอบหนึ่งพอละ เข้าเกียร์เดินหน้าเข้าเกียร์ว่างก่อน รอบนี้หักซ้ายไปเด้อ จำไว้ว่าห้ามยกคลัตช์แรง ถ้ามีอะไรผิดปกติให้หยุดรถอย่าไปคิดว่าจะต้องทำอะไรให้หยุดไปเลยอ่ะหยุดรถครับหยุดรถ อันนี้รถไหลเฉยๆใช่ไหมรถไหลนะหมุนพวงมาลัยซ้ายก่อนเพราะว่ามันแคบ ตอนขยับรถไปถ้าตื่นให้มีการเบรกช่วยเด้อเพราะว่าอยู่คนเดียวนะผมแลนน้ำบ่ท่านเนี่ย <laughs> ค่อยๆไปหมุนพวงมาลัยอีกว่าท่านพ่อในการเลี้ยวหมุนอ้อมมาทางโน้นแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ ยกคลัตช์เพิ่มก่อนสักนิดนึงยกขึ้นมาอีกให้มันดันพอดันให้ค่อยปล่อยเบรก โอเคเบาๆไว้เบาๆไว้ ค่อยๆไป ดีมากดีมาก ช้าๆไว้นะช้าๆไว้ คืออย่าไปหลงปล่อยหมดถ้าปล่อยหมดคุมไม่ได้ เราเริ่มคืนครับ โอเคครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมอยู่ดีๆผมไม่ทะเลอะทะล่านะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ห้ามเร่งคันเร่งโดยเด็ดขาดนะครับมือใหม่หัดขับ เดินหน้าไปครับเดินหน้าวนขวาเลยเดินหน้าวนขวาเลย ถ้ารู้ว่าตัวเอง ผิดเพี้ยนให้หยุดรถคิดก่อนถูกต้องแล้วนะครับเดินหน้าวนขวาอย่างเดียว มองภาพที่เราจะไปเด้อ อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ถูกใจนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจในการถ่ายทอด นะครับคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม9 นาทีกว่าแล้วนะครับคือผมจะไม่ถ่ายให้ดูทุกฉากทุกตอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนอะไรที่สำคัญนะครับโจทย์ไหนเริ่มพัฒนาผมถึงจะถ่ายให้ดูนะครับ
สถานที่ก็อยู่แถวบ้านนะครับ อยู่แถวบ้านของผู้เรียนนะครับ
ใครที่จะเรียนนะครับไม่ต้องไปถามคนข้างบ้านนะครับ ถามใจตัวเธอนะครับถามตัวเองดูนะครับว่าพร้อมไหมเราเป็นคนแบบไหนนะครับ เราจะเชื่อใครนะครับผมถ้าดูคลิปผมแล้วชอบใจ ติดต่อครับ 088-335-0072 นะครับ อย่าคิดนาน นะครับมันจะทำให้เราเสียเวลา นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูนะครับพิกัดที่มาคือการ ตีวงนะครับตีวงเลี้ยวเพื่อเข้ามาในช่องนะครับ
คลิปนี้ก็ยาวมากๆครับผม ได้โปรดรับฟังให้จบนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่การรับชมของตัวท่านเองนะครับ
ช้าๆไว้ช้าๆไว้ ยิ่งใกล้จะเข้าที่แคบยิ่งต้องช้าๆนะครับค่อยๆไป ช้าๆไว้เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้เลยเด้อช้าๆช้าๆช้าๆจะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้วจะชนซ้ายแล้วเด้อพิกัดจะชนทางซ้ายแล้ว เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ด้วย เลี้ยวขวาต่อไปเด้อขยับไปก่อนให้มันผ่านไปก่อน เลี้ยวขวาไปครับหมุนไปหมุนไป ไปอีกรอบนึงไปวนมาอีกรอบนึงรอบนี้ เป็นการเข้าในที่แคบครั้งแรกนะครับแบบว่าเปลี่ยนฝั่งแค่นั้นทำให้รถมันจะชนซ้ายนะครับ คือถ้าเป็นกำแพงบ้านหรือเป็นต้นเสาเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาอาจจะเบียดมาแล้วตั้งแต่ต้นที่2นะครับ พอเบียดปุ๊บตกใจนะครับบางคนเร่งคันเร่งอีกนะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับวิธีสอนมันก็มีอยู่ว่าทำยังไง นะครับทำไมถึงจะให้สอนทำไมต้องบ่อยทำไมต้องพูดบ่อยก็ต้องพูดจนกว่าเขาจะทำได้แล้วก็เข้าใจนะครับใครที่รำคาญหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านละกันนะผมจะเน้นว่าคนที่มาเรียนเท่านั้นที่จะเข้าใจตรงนี้นะครับว่าทำไมเราถึงจะสอน แบบนี้แบบนั้น นะครับ ต้องเน้นครับต้องเน้นถ้าทำไม่ได้ด้วยสายตาที่เราประเมินแล้วก็การกระทำไม่ผ่านผมก็ไม่กล้าไปทำอย่างอื่นเหมือนกันนะครับไม่กล้าไปสอนอย่างอื่นเหมือนกัน นะครับโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ให้โอกาส นะครับรับชมให้จบจะได้เข้าใจว่าแต่ละคนเขาเป็นยังไงมายังไงนะครับ
วิดีโออัพแล้ว ตามสัญญา ได้บอกกล่าว ผู้เรียนหนุ่มผู้เรียนสาว ต่างก็โทรบอกเอิ้น ไทเฮือนไกล หมู่เฮา หลายๆคนเพิ่นก็เว้า ฮู้ความว่าสอนดี มาเรียนเด้อแฟนคลับ สมัครเข้ามา เด้อทางนี
ระวังรถข้าม
้
<laughs>
ตอนนี้ก็เป็นการ ฝึกเพิ่มเติมจากที่ผมสอนมานะครับจากเดิมที่อยู่ในสนาม ขับงอกๆแงกๆไปเรื่อยๆเพิ่มทักษะต่างๆนะครับจึกๆจักๆมาหมดเรียบร้อยนะครับหลายความเข้าใจทั้งเหนื่อยทั้งท้อทั้งอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับบางอย่างก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้ดูได้ทุกฉากทุกตอนนะครับ มีแต่คนเรียนเท่านั้นที่จะเข้าใจได้นะครับผมเพราะฉะนั้น คนที่สนใจเรียนนะครับ ท่านเท่านั้นที่จะตัดสินใจนะครับอย่าไปให้คนอื่นมาตัดสินใจแทนตัวเองนะครับ ใครที่อยากจะเรียนหรืออยากจะอะไรยังไงหาข้อมูลอยากจะเรียนที่ไหนก็เรียนได้นะครับผมก็คืออย่าไปคิดเยอะนะครับถ้าอยากเรียนมาเรียนได้เลยนะครับคือซึ่งตอนนี้ ผมก็ไม่พูดอะไรมากมายนะครับ คลิปก็จะจบแล้วเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ติดตามก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ ก็ฝึกกันอีกเยอะแล้วก็ฝากด้วยนะครับ เอาไปขับเอาไปฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม
นี่จะเป็นการขับเกียร์ 4 นะครับ มาเรื่อยๆ ถ้าตามปกติอยากจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ 5 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของผู้เรียน นะครับ 4 5 เกียร์ 5 อยู่คือด้านบนนะครับ ชิดขวาขึ้นบน เกียร์ 6 ชิดขวาลงล่างนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับการเข้าเกียร์ 1 2 มันจะเป็นมุมทั้งสองเกียร์นะครับ เอาไปปรับใช้ ก่อนจะออกถนนใหญ่ต้องฝึก ให้เข้าใจตรง อันนี้ก่อนครับการขับอยู่บนพื้นธรรมดาก่อน ลองโยกลองเข้าให้มันถูกต้องนะครับ มือใหม่หัดขับ ไม่งั้นออกมาบนถนนมือพันกันนะครับ มั่วทั่วไปทั่วทีป
สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับ